พี่ เอา
อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ย มาพี่น้อง กินข้าวนำกันครับผมกับบรรยากาศ
โอ้ ย
เอา
พูดไปกินข้าว
หนูจะนั่งโต๊ะ
ไป กินข้าวนำกันพี่น้อง
เอาเร็วๆ
วันนี้ได้ต้มจืด
เอาผ้าไปเก็บ
ผักกาดดอง แล้วก็แจ่วแล้วก็ยำหอยดองครับผมมาแซ่บๆนำกันพูดนะอุ้ยผักล่างอ่างหยา มากินข้าวกับคนสวยเต้น เอ้ย ไป ห้อนที่ตายงมผาอยู่ มากินข้าวเร็วๆลูกเร็ว
นั่นน่ะบอกที่ตายอ่ะ
เร็ว บ่แม่นพ่อว่าฮ้อนสิตาย บ่ได้ว่าป้าป้าน่าสิตาย
มา
สวัสดีจ้าพี่น้อง
เว้าดีๆ
มากินจับปลาคุ้งแล้วจ้าพี่น้อง
มาเมียนตำบักหุ่ง กินเขา
พี่น้องมากินข้าวแล้วจ้า
เว้าดีๆเว้าดีๆมา
เป็นไงมากินข้าวแล้วจ้า
เอามากินอีหล่ะ
โอ้ย
เอาหน่อย
อ่ะ
หน่อย
เอากินลูกกินข้าว
ใส่เสียลูกดีๆนะครับ
โต นั่งเลย
นั่งพื้นคือแม่จ๋านี่แหละเอามือ
เออ
อีหยังนี่
ใส่เสียดีๆนะเสียแตกดู ให้พี่น้อง
เอากินลูก
จับหอยดอง
เก่ง คนเก่งของแม่
เอา
กิน
แม่ไปเอาเก้าอี้ไม่พอ
กินลูกกิน หนูเอาผ้าห่มออกมาให้หนัง
เอามา นอน
นอนบ่
เก้าอี้อยู่ไหนวะ
เก้าอี้อยู่ข้างนอกแม่
ดูเดี๋ยว
เฮ้ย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  แต่ว่ากิน <laughs> ขนมปังไป2แผ่นแล้ว แม่นี่ว่าอิ่มแล้วว่าซั่น โชว์จะแนวกินในหน่อยทาแค่ว่าเอาโต๊ะมาให้อยู่
อยากกินข้าวอาบน้ำด้วยห้องน้ำด้วยพี่
โอ้
ห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
ฮะ
เออมากินข้าวเลย
มากินข้าวมากินข้าว
มา
ห้องน้ำมันมีที่นอนด้วย
แต่ว่าเพิ่นกินขนมปังไปแล้วได้ไหม
ถ้าเทียบกันอยากเอาให้กันกินกินตักกินเองระวังหล่น
กิน
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
กินแล้ว
โอ้โห
ตามภาษานะ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามากินข้าวน้ำกัน
ล่ม พัดลมเหลือ2ตัวนี่ละ
กินข้าวกับ
สวัสดีเด้อครับ
อย่าวิ่งชนเก้าอี้เด้
เอาไปกิน ได้เห็นเฮียเด้อ
อย่าเฮ็ดเหียเด้อ
ขี้ไปเลย เอาตัวน้อยมาให้เนี่ย โอ้ย ขาพระเข่าเลย ขอโทษขออภัยด้วยครับผม ต้มจืดตัวไหนต้ม
บางเที่ยก็บ่มีมารยาท
ต้มจืด พี่น้องว่าข่อยเอาเค็ดจังสีซ้อนหักด้วยว่าท่าน
ข้าวแข็งโพดบ่
เขาเจ้าหน่อยหุงไว้
บ่แม่นอัน
กลับมา
จังซี่
บัวเขามัน
เขาบ่แข็งเด้อล่ะ
เขาบ่แข็งแต่ว่ามันเป็นนั่นแหมเวลากลับมาแล้วก็หุงไว้แหมพี่น้อง กลับมาจากขายของสิตัวหน่อยกันฟ้าวหุงเลยฟ้าวเฮ็ดงานบ้านไว้แต่ว่ายัดใส่กวากว่านี้ ครับ เอาเครื่อง ตัวหน่อยก็ได้ต้มนี่ ตัวหน่อยเฮ็ดเป็นเมนูง่ายๆ บอกแม่ ถุงขยะมา ตีดิ ตีดิ เอา เคยมีคนตักให้กินบ่
แม่ หายัง
บอกใจเมีย ไข่ได้ติ แค่ว่าเบาสมัยเป็นเด็กหน่อยให้ฟังนะเป็นหน้าที่ตัวนี่ เขาเจ้ามาจากกรุงเทพมั้ง แลนหนาสลันเป็นเขาเจ้า เขาเจ้าลังเทียเขาจะเอาบักสมให้บักเงาะให้ เห็นปะ ขนมปี๊บไหมแม่
บ่ได้ให้หลายได้ให้มื้อนึง
ขนมปี๊บก็เจ้าใช้ถุงให้ดิ
บ่แล้วกำให้อันสองอันเนี่ย
เดี๋ยว แค่ว่าบอกไปเจ้าที่ตัวนี่เนี่ย สุดยอดครับ
บัดนี้ข่อยมาย้อนคิดเห็นตอนข่อยซ้ำนี่นี่ไหม
อืม
ข้อยก็เลยคิดว่า
แต่ว่าลูกเพิ่นอยากได้ อิหยังถ้าเพิ่นมี โอกาสถ้าเพิ่นมีทุนทรัพย์เพิ่นสิซื้อให้ลูกเพิ่นเลย บ่ให้ลูกเพิ่นขาด
คิดเห็นตอนเจ้าของอด ตอนเจ้าของบ่มีหยัง ไปงานบุญ เฮียนบุญเฮียนงานสิ ไปกับยาย หลานหลาย เขาเจ้าก็ว่าให้ ลำบากตอนน้อยๆ
ลำบากแต่น้อยๆนะแม่จังสิได้แข็งแกร่ง เหล็กดีต้องตีตอนฮ้อน เขาเจ้าว่า
ยู่น้ำขายรถละบาท
อืม เธอกินอะไรเนี่ย
ฉันไม่มีแก้ว
อืม เมื่อหันแล้ว หัวหันซึม
ข่อยนั่งเบิ่งลูกข่อยไปกอรถลูกชิ้นมื้อนี้นะ ข่อยคือเห็นเจ้าของเป็นเด็กน้อย คิดใจเจ้าของนะ ตอนน้อยๆเจ้าของไปกอจั่งซี้ก็บ่ได้กินบ่มีเงิน
เรื่องงาน รถไอติม รถลูกชิ้น
เด็กน้อยมัก
อืม เรื่องก่อนเลย ค่อยเข้าใจแล้ว
ข่อยเห็นลูกข่อยแล่นมากอดรถลูกชิ้นข่อยฟ้าวเอาเงินให้ตาหน่อยไป ซื้อให้ลูก เด็กน้อยอ้อมเต็มแหม มันเขาสิบ่ได้กินกันจั่งใดเนาะ หมู่ได้กินเบิดหยัง
ได้กินอยู่วะ ผมเข้าไป
ยามนี้ก็ซื้อให้กิน
อืมแม่น แต่ว่าบางทีเขาก็เกรงใจเพิ่นเนาะ
แม่นจังอ่ะลูกไปอยู่นำเพิ่น
อืมอืม หลานเพิ่นก็มีเนาะ
นี่ก็ไปเรียนเล่นนำยายน้องมิกล่ะ เลาก็ดีดี
อืม
ถักเปียถักหยังให้นี่ ทาผงทาแป้งให้
ล้างฮอตก้นให้หมดแล้ว
เมี้ยนขี้เมี้ยนเยี่ยวให้พู้นแหล้ว
อืม แต่วันนี้ในของน้ำได้อยู่ เฮ็ดเป็นอยู่ พอมันกันเรื่องหรอก
จะบอกนะว่าพ่ออาบน้ำแล้ว
อาบแล้ว ตัดหมดเลยบ่แม่
อืม
ตัดหมดเลย กินนั้นหมด
มื้อนั้นข่อยตักน้อยเจ้าว่าข่อย
เดี๋ยวไป แค่จงไว้ให้หน่อย ยังเป็นมึงสุดที่รักของเจ้าเด้อ อุ้ยน้ำเนี่ยสุดยอดเข้มข้นเลย หกป่ะ
ถูกไหม ถูกไหม ถูกนะ
หกป่ะ
ออกมากิน
เอา
แก้วหนูไปไหนอะแก้วหนูอะ
หกอยู่บ่ลูก
บอก
เออเก่งมากอุ้ยมาลำด้วยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูทำไมลำสวยจัง
เบิ่งรอแม่นั่งรอแม่นั่ง
นี่มาลำมาลำนี่มาลำให้ดูมาลำตรงนี้ ปื้อจับจีบด้วยเหรอลูกโอ้แม่
เอาลำให้ป้าปานานาดู
โอ้ช่วยชายเอ่ย เจ้า มาเว้า รักเจ้าสาวคำดวง โอ้ดึก
แม่รักนะ
ร้องไม่พอเหรอ เออร้องไม่พอไป
เบิ้งยี่เปิดให้
เปิดเป็น
กินอยู่ข้างนอกอย่าไปกินข้างในเดี๋ยวมันหก เห็นพอล้ำไม่ล้ำแล้วแต่เห็นพอลอง
ลำอีก
รับเดี๋ยว
จริงจริงจริง
ไปเอาถ้วยข้าวออกมาไป
โอ้ว่าดึงแม่อุ้ย เต้นเพลงชิ่งได้ด้วยอ่ะ เต้นเพลงชิ่งได้ด้วยอ่ะ
ป้าดูดิ
โอ้ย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 
เดี๋ยวหนูเต้นหมอลำซิ่งให้ดู
โอ้โอ้ตึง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 
อี
แหว โอ้ย
แม่ดูเนี่ย
นี่เจ้าจ๋อ
เอาถ้วยข้าวออกมาแม่
เอาเลือกข้าวมาให้แม่ เอาถ้วยข้าวมาก่อน
แซ่บ กินบ่เบิด
เปิดไม่ได้นะ ปิดประตู เดี๋ยว
อ่ะจ้ะ อ่ะเข้า
ไปเอามาดีๆ
ไปเอามาดีๆ
หนูเข้ามาแล้วไง
ต้องกินสตอป่ะ
นี่เลย แจ้ให้เนี่ย จง แพร่บ้าซื้อสตอมาจำหมดโดนละ ไปเห็น ปนปลาลาปลาดุกมือใดก็บ่ได้เฮ็ดบ่มีเวลาแหมพี่น้อง
เขียนว่าออกอันนี้มันเขียนว่าออกหัก
ทำมาแต่หน่อยก็เฮ็ดเมนูง่ายๆลางเที่ยก็ทอดไข่ ลางเที่ยก็ทอดไข่ตำน้ำพริกให้เพิ่น กินนำกันนี่แหละวะ
พอแล้วไปพอ
ซอยกัน
ไปพอแล้ว
ก็หยัง
ซอยหยัง
ซอยกันเฮ็ดงาน
บอกนึกว่าแต่ว่าซอย
ก็ ข้าวกินหมู ครับ ว่าจะต้มหน่อยๆนั่นแหละ ก็ผักกาดดองซื้อมา20 บาท มันหลาย เสียดายผักกาดดอง บ่เปรี้ยวเลย ตอนหน่อยล่างออกสองน้ำ หมู ซี่โครงหมูตุ๋นเป๊ะๆร่อนเลย มีแห้ง ไปว่ากินเขามาเสียดายพี่น้อง เสียดายเขา แม่ปิดกล้องให้นะคะ
ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้า
เอาเข่าลูกมาเก็บนะ
สวัสดีจ้า